เจ็ดสิบแปดลบหกสิบเก้า
สิบเอ็ด
เก้าค่ะ
เจ็ดสิบแปดลบหกสิบเก้า อ่า เก้า
โอ้โห เฮ้ยเฮีย
หมดเวลา
เชี่ย
ตอบเก้าข้อนี้
อือหือ
เจ็ดสิบแปดลบหกสิบเก้าเอ่อ เก้า
เกือบไม่ทันถูกต้อง
โอ้ยถูก
เจ็ดสิบแปดลบหกสิบเก้าเหลือ สิบเอ็ดครับ
เหลือเก้า
เออแม่พลาดหน่อยเดียว
เหลือหนึ่งเจ็ดแปดสิบเอ็ดมั่ว ไม่ได้เลย
สิบสามบวกสามสิบสี่ สี่ สี่สิบเจ็ด
ถูกต้อง
สิบสามบวกสามสิบสี่ สามสิบเจ็ด เอ้ยอ๋อ
สี่สิบเจ็ด
เออว่ะสิบสามบวกสามสิบสี่ สี่สิบเจ็ด อ่า ถูกอยู่
สี่สิบเจ็ด
ถูกต้อง เกือบไม่ทัน
สิบสามบวกสามสิบสี่นะครับเอ่อ สี่สิบเจ็ด
สิบสามบวกสามสิบสี่
สิบสาม เหี้ยอะไรวะ
หมดเวลา
สิบสามบวกสามสิบสี่เจ็ด คือสิบสามบวกสามสิบสี่สิบสามสามก็เป็นเจ็ดไงแล้วก็ข้างหน้าเป็นอะไรสิบสามสิบสาม
เครื่องคิดเลขมั้ย พี่เปิดให้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่เอา
ลาลา